วันนี้เรามีงานที่ไหน
วันนี้มีงานอยู่ที่อำเภอพายุครับ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมทุกคนวันนี้เราอยู่อำเภอพายุรู้สึกบอก
อำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษ
อำเภอพายุ จังหวัด
อำเภอพายุ
พายุ
ลานหน้าอำเภอ แดนเซอร์มาคันนี้นะ
ไปลูกไปเร็วๆไป โปกีไปเบิ้งห้องเขา
แดนเซอร์ห้าคน
วันนี้ก็คือได้กันครบทุกคนแล้วนะครับผมโอ้ยสนุกมากสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีแจก iPad ให้ทีมงานโตเกียวมิวสิคนะครับผมแจก iPad แจก อ่า
พร้อมหรือยัง
อย่างไรเครื่องเลย อันนี้ดีขึ้นยังลูก
นี่แล้ว
อ่ะบอกซีเร็ว เมื่อวานเป็นไงบ้างอัดเสียงไม่ได้เลย
เมื่อวานอัดไม่ได้มันแบบ
ไม่ได้เป็นไข้ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะจัดเพลงให้เยอะๆโทษถามมันเราไม่น้ำงอน ไปแค่สนาม
แปดสนาม
เพื่อการฟังด้วย
แปดสนามกับเป็นตอนเนี้ย
กินเกลือได้ไหน
งงยังดูเนี่ย
เอาละดังท่านดูนี่เอาถ่ายรูปเอา
ครับขอบคุณ
คนโชคดีทำไมแดนเซอร์จะโชคดีจังวะไม่แผ่นเลยอ่ะ
ขอบคุณรีซอร์รีซอร์สปอร์ตนะครับผมได้ iPad ครับผม
แล้วก็ได้เหมือนกัน
นี่
กลับบ้านมันเดียวกลับมาดวงดีเลยนะงงมาก
กลับ กลับไปเข้าห้องน้ำครับบอส
บอก
แฟนครับ
ท้องเสีย
เดี๋ยว
เอาไปเห็นถ่ายรูปกับแดนเซอร์ลำใหญ่อะไร
อ๋อเดี๋ยวอัพมื่อนี้ครับ
อัพเลยเตะ
เราสิอัพมื่อนี้ครับ
เอออัพเนี่ยเดี๋ยวจะไปแชร์
คุณรีซอร์สปอร์ตนะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักครับผม
อ่ะ
ใครจะไปคันที่สอง
ชอปเปอร์ คนไประบาดเตียงตู้เท่านั้น ใช้หลักชิ้นจากก็เราทำทอง ไปเลยที เตรียมตัวไปคอนเสิร์ตนะครับอำเภอพายุจังหวัด ศรีสะเกษเด้อ
แมน
โทรศัพท์ใครนี่ อย่าลืมนะ น้องบอลมาแล้ว
ครับมาพร้อมทรงผมใหม่
เป็นไงบ้างหยุดหนึ่งวัน ไปทำอะไรทำอะไรมาบ้าง
ก็นอนครับนอนพักผ่อนแล้วก็ตัดผมมาครับผมไปตัดผมมา
โอ้ยแต่ทำไมเรานี่
ใช่ครับ
ป้า
ตัดสั้นแล้วครับรอบนี้
ด
แต่ว่า
นะไม่ได้ท้องเสียใช่ไหม
ไม่ได้ท้องเสียครับไม่มีอาการเลย
กระซิบเสียอะไรยังเห็นยังเห็นอยู่ของเก่าอยู่ เอาคนละเสีย
คนละเสียครับผม
ไปลูกไป อย่าลืมของเด้อ พญาพญาลืมของดีดีพญานี่ โชคดีจังโชคดีจัง
เพิ่นบันดาลไว้คนเว้าบ่ชัดได้ครับพี่น้อง
เอาไปให้สคริปต์ สคริปต์เมื่อนี้จะได้เพิ่มอยู่เด้อพ่อบ้าน เออเราจะบอกที่อะไรดอก ไปชิ้นจัง ให้มือมือแดงขั้นไหนขั้นไหนเนี่ยขั้นไหนตั้งรองตอนนี้ครับ ตอนนี้รถตู้สองคันเหรอเด้อนักร้องคันหนึ่ง แดนเซอร์คันหนึ่งหมดส่งกันไปพี่น้อง
ก็คือเย็นมาก ดีไหม
ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งรถ เดี๋ยวพาไปเบิ้งรถแดนเซอร์ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปดูแรดเออ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถแดนเซอร์ก่อน นะครับ อันนี้เป็นรถแดนเซอร์วู้คือดีแต่ว่า อันนี้เป็นรถแดนเซอร์โอ้เย็นจังเลย
เป็นตาบ่
อ๋อ
นั่งนี้มา
ที่นั่งสบายด้วย
นั่งนี่หรือเปล่าจ้าพี่รัก
เป็นตาบ่พากันนอนเนาะครับ
เออเออกว้างอีหลี อันนี้รถแดนเซอร์พี่น้องน้อง
ค่ะสวัสดี
น้องเจนี่เซโฟกับซิมาคันนี้
แมนค่ะ
เจนี่น้องบอลน้องบอลก็ขึ้นคันนี้ครับ น้องทีม
แกมนั่งตรงกลาง
ครับน้องจริงจัง
อะไรพี่จังนั่งคันนี้เหรอ
ไม่พี่มาไลฟ์สด
แกมนั่งตรงกลาง
เออคันนี้ก็จะเป็นแดนเซอร์นะครับมีพี่เจนี่น้องสเต็มน้องน้ำตาลนะครับแล้วก็ น้องฟิล์มน้องบอลพี่ชอปเปอร์น้องซีแกรมแกรมไปคันนี้ติลูก โอเคอ่ะไออาร์ตนะครับน้องอาร์ตน้องอาร์ตเอากำลังเสียวันน้อง อ่าอันนี้พอจอก็
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราเล่นอยู่อำเภอพายุหน้าอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษครับพี่
ครับผม
เราเริ่มรันตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืนนะครับ
รอมาดูเอลชินจัง ชินจังจากควงเอว
<laughs> ฉันจะของอยู่น้องแต่บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะครับ บ๊ายบายรถคันที่หนึ่งเออคันที่สอง อันนี้ก็จะไปเบิ้งรถนักร้องไปในพี่น้องนักร้องนะในนาชีวิตเหลือแต่นักร้องใช่นะครับเพราะว่านักร้องผู้หญิงก็ขึ้นคันนี้หมดแล้ว เสียเหลือศิลปินแล้วก็ช่างแต่งหน้านะครับคันนี้ก็จะเป็นรถของศิลปินแล้วก็เป็นช่างแต่งหน้า ครับน้องคอปเตอร์ก็จะขึ้นคันนี้นะครับ เอา ไอ้บัวนั่งไหน ไอ้บัวนั่งไหน
เฮ้ยเรายังไม่รู้เนี่ย
ผมนั่งนี่ก็ได้ป่ะญาดอก ไอ้บัวนั่งไหนก็นั่งรถพ่อใหญ่ หรือว่าไอ้บัวสินั่งไหน อันนี้คอปเตอร์ ไปขึ้นไปผู้จัดการสิขึ้นไหน นั่งไหน ว่านั่งหนาบ่ นั่งได้ก็นั่งนั่งหันก็ได้นั่งนี่ก็ได้
ข้างหลังนี่ไง
โอ้มี
ไปผมไปนั่งข้างหลัง
โอ้ยสบายสบาย
จะไปนอนเลย
อย่าอย่าอยากมาข้างหน้าเดี๋ยววินหมาก
เตี๋ย
ที่นี่อยู่นั่งข้างหลังวิน
เตี๋ย
โอ้ยไปนั่งมึงซะก่อนนี่
ไปลอง
ไปลองเมืองโลด
พี่น้อง มีหลานให้บอกลูกมีลูกให้บอกหลาน
เออจะใส่คำผมนี่
เอาสิ
ผมจดไว้เรียบร้อยแล้วนี่นี่กระซิบผม
อ๋อ อ้าวมาหาปอน
พวกนั่งหนาซะก่อนไรส่วน
เอาเอากล่องมาใช่เอา
กล้องพูดเดี๋ยวโทรศัพท์พูดอะไรนี่
โทรศัพท์ผมเนี่ย
จะมาแม่สนะ
เอาอะไรเลยเดี๋ยวขอไปนั่ง
มามาอย่ามา เขามีขากล่องมั้พี่น้อง
ปาด ออนซ่อนพอกล่องเถอะ
คอนซ่อนโอ้ยบักลาแห่งได้ลายก็อัน พ่อบนตัว
บอได้แม่หักตึกกี่ทียังยังยังขี่ทีอยู่ดิ
ว้าย
ไอ้ออกไล่สด
มาก่อน
หยอกหยอกแม่ค่ะคำเตือนนี่
เอ้ยบ่ทันแล้วล่ะครับ
นั่นแหละคู่บ่า
ภาษาซี่เพิ่นได้รับ อันนี้เบิดแล้ว เพิ่นได้รับส้มและรับฟังและรับรู้เบิดแล้ว
หมดหมดหมดเลยแน่นอน
หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้ว
ป้าดคนขึ้นมาเบิ่งเป็นหมื่น คน ครับ
ดีแล้ว
โอ้ยก็เลยเฮียลงเบิดซะ
มันไม่ใช่ความจริงนะครับแม่
เดี๋ยวค่อยๆได้ยินเหรอ
มาบ้านเราอำเภอพายุศรีสะเกษเราอะ
เอากระสี
คนที่เขาฟังเขาจะเข้าใจผิด
เดี๋ยวแต่
เอาเองไป
จะโดนหมด
ที่สุดเพราะเขาเตรียม
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ ศรีสะเกษอำเภอพายุพายุ
วันนี้เขาใส่รถตู้สองคันพี่น้อง
แมน
แบ่งเป็นโซนของศิลปินแดนเซอร์ แล้วก็นักร้องหญิงอยู่คันหลัง คันหลังคันหลังต้องซีมา
แมน
คันนี้มีแต่ผู้ชายนะครับ
มิตรชายล้วนนะครับผม
เอากล่องมาเบิ่งด้วยตัวไส้ล้วน
นี่ครับ นี่แต่ชายล้วนนะครับ
อันนี้มือเบสนะคะอันนี้มือเบส มือเบสของวงโตเกียว
สวัสดีค่ะ ผมเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวว่าทักทายก่อน อ่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อันนี้ก็เป็นพี่อาร์มช่างแต่งหน้า รถคันนี้จะมีแต่ผู้ชายแท้นะครับ มีแต่ชายแท้เลย
รถคันนี้มีแต่ชายแท้
อันนี้มือเบียด อันนี้มือเบียด
ผู้หนึ่งก็แล้วเป็นจังสันเราวาด
อันนี้เป็นมือเบสนะครับ
วันนี้บัตรนอนนะคะ เพราะว่ารถว่างเวอร์
โอ้ยวันนี้มีแต่คนใส่ขาวดำเนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวหอดงานเดี๋ยวสิไลให้เบิ้งอีกที่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหอดงานเดี๋ยวสิไลให้เบิ้งอีกที่นะครับ ตอนนี้เฮาสิเดินทางแล้วนะครับ ถึงงานเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูวันนี้ไม่มีทีมไลฟ์จากบ่าวผู้ไทยนะครับ อาจจะเป็นไลฟ์สดจากโทรศัพท์เพจโตเกียวมิวสิกกับฝากพี่น้องติดตามนำเด้อครับเด้อตอนนี้ทุกคนก็เดินทางแล้วบ๊ายบายขอบคุณครับ